มาสิมา มาไปด้วยกัน
ช่วงนี้สนับสนุนโดยทริปแฟนคลับตะลุยญี่ปุ่นเที่ยวโอซาก้า เกียวโต นาระ 5 วัน ราคาเพียง 34,999 บาทเท่านั้น ทริปนี้พลาดไม่ได้นะครับเลคอนโปรดักคาร์แอ c เซสซอรี่ผู้ผลิตและจำหน่ายอุปกรณ์ชุดแต่งโครเมียมรถยนต์ มีจำหน่ายตามร้านประดับยนต์ชั้นนำทั่วไป ขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรรสชาติดี มีประโยชน์ ราคาย่อมเยา หาซื้อได้ที่บิ๊กซีและคาฟูทุกสาขา เครื่องดื่มชาดอกคำฝอยชนิดซองแช่ ตราบ้านสมุนไพรรสชาติดี มีประโยชน์ มีจำหน่ายที่ท็อปบิ๊กซีคาฟูและโกลเด้นเพรสทุกสาขา
ชื่นบาน บรรยากาศ
อ้าวครับพี
สวัสดีค่ะสวัสดี่ค่ะ
ผมกำลังสงสัยอยู่เลยว่าไอ้ตัวเนี้ยมันคืออะไรอะครับพี่
อ๋อตัวนี้เขาเรียกว่าเครื่องอัดกลีบผ้าสบายค่ะ
อัดกลีบผ้าให้มันเรียบอะไรอย่างเงี้ยเหรอครับอ๋อเป็นจีบ
เป็นจีบ ผ้าสบายของผู้หญิงมาค่ะ
อ๋อเคล็ดลับความงามของผู้หญิงสมัยก่อนครับคุณผู้ชมครับ
นึกภาพออกไหมคะ ห้องนี้จะเป็นห้องนอนคุณยายอินเป็นคุณแม่ของคุณนายสะอาง
อ๋อ
นะคะท่านเคยพักอาศัยอยู่ที่นี่หลังจากนั้นเนี่ยพอท่านเสียชีวิตแล้วอาจารย์วราภรณ์ก็ย้ายเข้ามาอยู่แต่ในห้องนี้จะมีเตียงมุ้งเนี่ยนะคะสมัยก่อนนี้เขาเรียกว่าตาลายพริกไทยค่ะ
ครับผม อ๋อ โอ้โห หายห่วงครับยุงไม่กัดแน่นอนครับคนสมัยก่อน
ก็จะเห็นว่าสมัยก่อนนี่เรามีมุ้งแล้วพอเรา
อืม
จะเก็บมุ้งมันก็จะเป็นทรงนี้ตรงนี้เนี่ยค่ะเขาจะเรียกว่าเป็นตะขอสำหรับเกี่ยวมุ้งเห็นไหมคะคนโบราณเขาใช้ทำไว้แหละเรียกว่า
โอ้โห นี่อะไรอะครับพี่ครับ
อันนี้ก็จะเขาเรียกว่าพัด
อ๋อ พัดคนสมัยก่อนเหรอครับ
ใช่ค่ะเนี่ยพัดแล้วก็เขาเรียกทำมาจากกาบของหมากส่วนอันนี้จะเป็นที่ปัดยุงปัดที่นอนอะไรเนี่ยค่ะปัดที่นอนในสมัยก่อนเราจะนิยมมีอาวุธอันนี้จะเป็นดาบแต่ว่าเราไม่ได้โชว์หลาอย่างนี้นะคะเราจะซ่อนไว้ป้องกันตัวแต่แอบไม่ให้เห็นเวลาใช้งานฉุกเฉินื
อืม ทำความสะอาดอะไรอย่างงี้อ๋อ อืม อ่าครับผม อ่า อ ม
อันนี้เขาเรียกว่ากระโถนปากแต่
อืม
เพราะว่ามันไว้สำหรับบนน้ำหมากไม่ให้มันกระเด็นนะคะไม่
ที่ปากเขา อ๋อมันก็จะลงไปในโถเลยยังไง
ใช่ค่ะค่ะอันนี้เป็นตู้เสื้อผ้าที่คุณแม่และคุณยายเคยใช้ในสมัยก่อน
ใช้จริงๆ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
ในสมัยยุคแรกๆที่เราทำเป็นพิพิธภัณฑ์
ครับ
เราจะมีครูมาสอน
อ่าครับผม
วิธีการพับ
อืม อ๋อนี่คือการพับ
ภาชนะเป็นรูปปราสาทต่างๆ
อ๋อผมเห็นแล้วนี่โอ้ยเป็นรูปสัตว์ต่างๆจริงๆครับคุณผู้ชมครับผมเห็นอีกอย่างหนึ่งนี่
เครื่องรางของขลังค่ะ
โอ้ของคนสมัยก่อนนะครับ
ใช่ค่ะ
อื
ตรงหลักตรงกลางที่จะเป็นพระธาตุนะคะ
ม
บรรยากาศสวย ของกินอร่อย
ตัวนี้ก็เป็นตัวเซฟ
ตู้เซฟ
ตู้เซฟอันนี้มาจากประเทศอังกฤษ
อังกฤษด้วย
นะคะเก็บเอกสารสำคัญสำคัญ
เปิดได้จริงด้วยครับ
เก็บเอกสารสำคัญสำคัญนะคะในสมัยก่อน
นี่มันคืออะไรครับพี่
อ๋อนี่โต๊ะเครื่องแป้งค่ะของคุณนายสะอางที่ใช้ในสมัยก่อน
โอ้ ทำไมมันไม่มีโต๊ะแบบว่าเก็บของตรงกลางเลยครับพี่โอ
ในสมัย้ก่อนเนี่ยนะคะด้านในเนี่ยเป็นผู้ช่วยแต่งตัวเขาจะนั่ง
ครับผม อ๋อคนสมัยก่อนแต่งตัวก็ต้องมีคนช่วยทำผมแต่งตัว
ค่ะหรือคล้ายๆช่างในกายอะค่ะแต่คนที่จะแต่งตัวคือเจ้าของบ้านจะนั่งตรงนี้ใช่แล้วสามารถดูได้รอบหมดฝาผนังนี่จะเป็นรูปสามีคนที่สอง
อ๋อ ต้องนั่งตรงนี้อ๋อ อ๋อ อ๋อ ครับผม
ท่านถ่ายไว้นะคะค่ะ
แล้วทางนี้คืออะไรอะครับ
อันนี้จะเป็นเครื่องเรือนนะคะที่แบบชาวยุโรปที่เขาใช้เวลาใช้
อ๋อสมัยก่อน อืม
เขาล้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยเขาจะทำที่นี่
อ๋อคือตื่นมาปุ๊บอ่ะมาปุ๊บงงงเงี้ย
ค่ะอันนี้จะมีเหยือกใส่น้ำเวลาทำธุระเสร็จนะคะก็จะเอาโถเนี่ยยกไปเทที่หนวด
อ่า อ๋อ อะไรอะครับ
ที่โกนหนวดเห็นไหมคะ
อ๋ออันนี้ไว้โกนหนวดครับคุณผู้ชมครับ
ที่
ปัดปัดปอกปอกอย่างนี้อ้าวโกนหนวด
ฟอง เป็นฟองอะ ดูการใช้งานมันจะกุดมากเลย
อ๋อ ใช่ใช่ดูนี่ครับผ่านการใช้งานมาจริงแล้วนะครับตัวนี้แล้วก็เนี่ยนี่มีดโกนของเขาด้วย
อันนี้จะเป็นรูปปั้นอย่างที่บอกปั้น
รูปปั้น
เป็นปั้นคอมพิวเตอร์
อ๋อของคุณหมอ
หมอซันฟิตนะคะอันนี้ก็จะเป็นเป๋าตัว
อ๋อ
F ตัว C นี่ก็ย่อมาจากฟรานซิสคริสเตียน
อ๋อของคุณหมอเนาะใช่ไหมครับอันนี้ก็คือกระเป๋าจริงของ
ค่ะเช่นใช้
คุณแม่แล้วก็ของคนในบ้านเนาะใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะที่เขาใช้งาน
พี่ครับมาที่ห้องนี้เป็นห้องของอะไรครับห้องอะไรครับพี่ครับ
เขาเรียกว่าห้องนอนใหญ่หรือเป็นเดิมเป็นห้องนอนของพี่สาวอาจารย์ที่ชื่อคุณวนิดาเคยพักอาศัย
อ๋อโอ้โหห้องนี้
ห้องนี้นะคะเป็นห้องที่มีการปรับปรุงแล้ว
ครับผม
ห้องนี้เนี่ยมีการติดมุ้งลวด
ไม่ต้องใช้มุ้งละจะเป็นมุ้งลวดแทนละ
ค่ะใช่ค่ะ
ผมตกใจชิ้นนี้มากเลยสวยงามคลาสสิกมากอันนี้คืออะไรอะครับพี่
เป็นตู้ของเสื้อผ้าค่ะสมัยก่อน
ตู้เก็บเสื้อผ้าใช่ไหมครับ
นะคะ ในภายในตู้นี้นะคะลองเปิดให้ดู
เปิดนิดนึง โอเคโอ้โห
เป็นไม้โค้งค่ะแล้วก็เสื้อผ้า
สวยงามมากครับคุณผู้ชมครับ
ใส่ อันนี้จะเป็นชักได้
อ๋อ
ด้านนี้ก็จะเป็นเก็บพวกนิกไท
อ๋อนี่อ๋อเก็บในไทยโอ้โห
ทั้งสองด้านจะเหมือนกัน
อยู่กัน แล้วผมสังเกตเห็นทางด้านนี้เป็นห้องอะไรอะครับมีประตูอยู่ด้วย
อันนี้เป็นห้องน้ำค่ะ
ผมพามาดูนี่ก่อนเลยนี่เป็นห้องน้ำที่บอกว่าทะลุกับห้องนอนคุณแม่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะสมัยก่อน
โอ้โหดูที่นั่ง
อันนี้เป็นชักโครกแล้วอันนี้เริ่มทันสมัยขึ้นมีที่ท่อลำหยดน้ำระบายหยดน้ำนะคะ
มีที่กดน้ำด้วยอ๋อข้างล่างทราบมาว่าไม่มีที่กดน้ำ
ใช่ค่ะอันนั้นเป็นอันเก่า
อือหือ
มาสิมา มาไปด้วยกัน เที่ยวกินกันให้สำราญใจเราก็ชื่นบาน บรรยากาศสวย ของกินอร่อย เที่ยวกับพวกเรา กินกับพวกเรา
สุดยอดเลยสุดยอดครับเก่าแก่มากอือหือ ชามอันนี้ก็เก่ามากครับผมเห็นตั้งแต่รุ่นอาม่าผมเลยครับเนี่ยอือหือ สุดยอดจริงๆแต่เอ๊ะคุณผู้ชมครับชมกันมาทั่วชั้นสองแล้วเนี่ยมองไปมองมาก็ยังไม่เห็นเฮียซงเลยนะครับไม่รู้ว่าเฮียแกไปไหนยังไงเนี่ยเดี๋ยวไปลองหาเฮียซงกันดีกว่าว่าไปไหนเนี่ย เฮียซงครับเฮียซง
โอ้โหปิเฮียซงอยู่นี่นี่เองแหม บรรยากาศของอาคารที่อยู่ที่นี่นะครับบอกว่าสวยงามจริงๆเลยครับอ่ะ พี่ต่อยอยู่นี่เดี๋ยวไปคุยกับพี่ต่อยสักหน่อยนึง พี่ต่อยครับผมเดินเที่ยวชมบรรยากาศของพิพิธภัณฑ์ชาวบางกอกนี่ร่มรื่นมากแล้วก็เก่าแบบได้ใจจริงๆเลยพี่ต่อยที่สำคัญครับอยากจะให้พี่ต่อยเนี่ยช่วยเล่าให้ท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ยทราบถึงความประวัติความเป็นมาว่าทำไมเราใช้บ้านส่วนบุคคลซึ่งเป็นของเจ้าของที่เป็นประชาชนทั่วไปเนี่ยไปยกให้แก่กรุงเทพมหานครแล้วทำเป็นมิวเซียมหรือพิพิธภัณฑ์ให้คนกรุงเทพได้มาเที่ยวกันความเป็นมาเป็นไงครับ
ค่ะ บ้านหลังนี้นะคะต้องพูดถึงประวัตินิดนึงก่อนที่จะนั่นคือบ้านหลังนี้เป็นเจ้าของบ้านเดิมก็คือคุณนายสะอาง
ครับ ครับผม
นะคะ เป็นเจ้าของบ้านท่านมีครอบครัวคือมีแต่งงาน2 ครั้งครั้งแรกกับคุณหมอซึ่งเป็นชาวอินเดีย
ครับ อืม ครับผม
นะคะหลังจากนั้นเนี่ยท่านแต่งงานอีกครั้งหนึ่งกับคนจีน
ครับ
นะคะ ก่อนที่ท่านจะเสียชีวิตเนี่ยประมาณปีพ.ศ. 2533เนี่ย
อืม
ท่านได้ทำพินัยกรรมยกพื้นที่ตรงนี้ให้อาจารย์
ครับผม
ซึ่งเป็นบุตรสาวส่วนท่านอื่นได้ที่อื่นไปนะคะ
อ๋อครับผม
หลังจากที่ท่าน เสียแล้วอาจารย์เข้ามาสำรวจข้าวของเครื่องใช้ต่างๆปรากฏว่าเยอะมาก
ครับ อืม
ท่านก็มีความคิดว่าน่าจะทำเป็นพิพิธภัณฑ์
ครับ
เพื่อให้คนเนี่ยรุ่นหลังหรืออนุชนรุ่นหลังเด็กๆผู้ที่สนใจเนี่ยได้ศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับวิถีชีวิตของคนในช่วงนั้นว่ามีความเป็นอยู่อย่างไร
อืมครับ
นะคะและอีกอย่างหนึ่งท่านก็อยากตอบแทนประเทศคือให้อะไรกับประเทศบ้างเพราะประเทศนี้ให้ที่อยู่ให้พักพิงของเรา
อืม โอ้โหนี่คือประวัติความเป็นมา
ใช่
สถานที่แห่งนี้ไม่ได้มีเท่าที่วันนี้รายการเราพาท่านผู้ชมไปเที่ยวเท่านั้นเองนะ
ค่ะ
มันมีมากกว่านั้นใช่ไหมพี่ต่อย
ค่ะยังมีอาคารอีก2 หลัง
โอ้โหถ้าอย่างนั้นนะเดี๋ยวเฮียซงเชิญพี่ต่อยเนี่ยอยู่กับผมพาท่านผู้ชมกับผมเนี่ยเที่ยวให้ทั่วเลยนะ
ค่ะ
ท่านผู้ชมจะได้ประโยชน์จากการชมรายการก๊วนชวนเที่ยวในวันนี้ด้วย
ได้ค่ะ
พี่ต่อยช่วงหน้ารายการของเราจะมีช่วงหนึ่งชื่อว่าช่วงก๊วนชวนหิวครับผมจะพาท่านผู้ชมครับตามเฮียซงกับก๊วนเนี่ยนะครับไปกินของอร่อยแถวแถวบางรักนี่เองนะครับเดี๋ยวติดตามชมกันช่วงหน้าครับผม
พวกเรา
ไปครับพี่ต่อยครับ
กินกับพวกเราทั่วไทย กับก๊วนชวนเที่ยว